น้องอยู่ปอไหนลูก
อนุบาลไม่ใช่ปอ
อ่าอนุบาลแล้วลูกอ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นโอเว่นโอเว่นเดี๋ยวต้องจัดการโอเว่นแล้วเจ็บไหมอ่ะเจ็บตรงไหนลูกเจ็บตรงไหน
ป้าไปจัดการเอง
เจ็บขา เออเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราเนี่ย ทำผู้หญิงดีไหม
ไม่ดี
ไม่ไม่ดีเลย นะ
คุณครูครับดวงดาว
กูดวงดาวตังนะนะตังนะถ้าทำผู้หญิงเสร็จแล้ววิ่งวิ่งหนีเป็นสุภาพบุรุษไหม
ไม่
ไม่เป็นสุภาพบุรุษเลยเห็นไหม
พี่เจอไหน
น้องเขาเจ็บเนี่ยขาขาเจ็บแล้ววิ่งหนีแล้วน้องเขาล้มอ่ะ ฮะแล้ววิ่งหนีอย่างเงี้ยไม่ดีเลยไม่เป็นสุภาพบุรุษเลย
ไม่ขอโทษด้วย
เออไม่ขอโทษเลยแล้ววิ่งหนีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องจัดการโอเว่นอ่ะดีมากเลยเนี่ยเนี่ยพี่ปลอบใจน้อง
น้องหนู
น้องหนูเองโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มาแล้วมาแล้ว
คนครูครับคนนั้นอ่ะ
มาแล้วเรียกมานี่เรียกเรียกเรียกมาเรียกมาเรียกมามานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย นะมานี่เลยมานี่เลย มานี่เลย ทำผู้หญิงล้มแล้วเธอสมควรจะหนีไหมโอเว่น เธอหนีเธอต้องขอโทษเขา
อันนี้ อันนี้บอกว่าให้หนีตะวัน
เธอ อ่ะคนตะวันจะบอกเขาให้หนีได้ไงต้องช่วยอุ้มเขาต้องถามเขาว่าเจ็บไหมต้องต้องขอโทษเขาเข้าใจไหมมาเลยมาไปเรียกมาไปเรียกมาเรียกมาเขาล้มแล้วเธอจะบอกเพื่อนหนีได้ไงทำไม่ถูกแน่เนาะตังเนาะเออเธอจะต้องขอโทษเขาเขาเจ็บขาก็ต้องก็ต้องอุ้มเขาขึ้นมาเอาเขาขึ้นมาไม่ใช่ไม่ใช่ปล่อยให้เขาเป็นแบบนี้เข้าใจไหมโอเว่น ต่อไปอย่าเป็นอย่างนี้นะไม่เป็นสุภาพบุรุษนะแบบนี้เข้าใจไหมเข้าใจปะ เออเข้าใจนะ เดี๋ยวไปขอโทษเขานะถ้าเจอเขาไปขอโทษเขานะโอเคนะไปแล้วอย่าอย่าทำผู้หญิงอีกนะ